ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คติดยังไง โอเคนะฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Death Run โพ โพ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 ตา โพตาบี้นะฮะ Portable โอเค Portable นะฮะ เอออ่านสผิดเลยนะฮะ งงมากนะ โอเค เล่นกันเลยนะฮะ เลือกทวีปนะฮะ ขอเป็นเอเชียแล้วกันนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะ เอเชียนะฮะ อันนี้คืออะไร One the video I can โอเคนะฮะ ดูวิดีโอ 10 นาที นะฮะ จะได้ speed 30 นะฮะ หัวใจบวก 20 นะฮะ เหมือนมีโปรอยู่ในมือเลยนะฮะ โคตร double โกงนะฮะ ถ้าเสียงอะไรรบกวนมาก็ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่าบ้านผมฝนตกอยู่นะฮะ ตกไม่ค่อยแรงฮะ ฝนอ่อยนะฮะ ฝนอ่อยก็จีบดีทุยนะไม่ใช่นะ ส่วนมาด้าน player บ้างนะฮะ player name นะฮะ ตั้งชื่อนะฮะ ผมชื่อ no name ฮะ ไม่มีชื่อนะฮะ <laughs> อันนี้คืออะไร อ่านไม่เป็นฮะ ขออภัยด้วย ส่วนนี้ก็คือ ให้เราดูว่าตายเท่าไหร่ ชนะเท่าไหร่นะฮะ โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่นะฮะ โดนเตะออกเซิร์ฟเวอร์0นะฮะ แพ้13นะฮะ ชนะ6นะฮะ ตาย16นะฮะ เป็นไปบ่ได้ นี่ ส่วนนี้ friend นะฮะ เพื่อนนะ เพื่อนจะมาเพิ่มเพื่อนเรานะฮะ ท่านจะเห็นว่าไอ้แมงมุมนะฮะ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ มันคืออะไรนะฮะ มันคือ ป๊อปทุนนะฮะ มันคือ Easy Toon นะฮะ ไปหาโหลดใน Play Store ได้นะฮะ Easy Toon นะฮะ โอเค back custom นะฮะ item นะฮะ เป็น item ได้จาก แต่ละด่านนะฮะ store นี่ก็เป็น ซื้ออาหารนะฮะ ประมาณนั้น skin หรือเปล่า น่าจะ skin นะฮะ ไม่ใช่ coin ซื้อนะฮะ ผมไม่มีตังค์สักบาทเดียวนะฮะ 0 บาทเลยนะฮะ โคตรศูนย์นะฮะ โอเคฮะ เราจะมาลองเล่นกันนะฮะ โอเค ถ้าใครอยาก จะเล่นกับเพื่อนนะฮะ ก็กดที่นี่ฮะ ตั้งรหัสนะฮะ นัดกันฮะว่าจะเล่นทวีปอะไรฮะ โอเค แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ แล้วก็ ใส่รหัสได้ด้วยนะฮะ กันคนไม่ให้เขาเล่นมั่วนะฮะ อันนี้ก็ select map นะฮะ เลือก map นะฮะ โอเค back เราจะมาลองเล่นกันนะครับ server list นะฮะ ค้นหาเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะ ให้ท่านกดตัวสีแดงนะฮะ เซตนะฮะ หมุนซ้ายหนึ่งรอบ โอเค เจอละ เวทดี หาด่านง่ายๆก่อน คนไทยเข้าได้ละ โอเคโอเคคนไทยเข้าได้ก็เข้าได้ปะ เข้าไปก็ได้ โอเคนะฮะ เกมนี้ก็คล้ายๆแบบเกมผ่านด่านนะฮะเคาน์เตอร์ผ่านด่านนะฮะประมาณนั้น <laughs> ได้เป็นคนแกล้งด้วยนะฮะเดี๋ยวปุ่มแกล้งอยู่ไหนวะเจอแล้ว เงอ มาสิฮะ โดดมาสิ <laughs> ชนะด้วยนะฮะไม่ได้ทำอะไรชนะ โอเคเป็นคนแกล้งอยู่แล้ว ปิงเท่าไหร่วะเนี่ย ปิง86นะฮะใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ไม่เป็นนุบนะฮะ โอเคเรามาปิด <laughs> เดี๋ยว รอนะฮะ เรามาติดกลับนะฮะเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย ชักช้าจริงๆนะฮะไม่ไหวเลยนะฮะ แน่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 มันรู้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 แน่แน่แน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่มีสเต็ปกันหลบด้วยนะครับ พวกคุณอย่าว่าผมเลยนะฮะว่าปัญญาอ่อนนะฮะ ขออภัยด้วยมันเป็น feeling นะฮะชนะอีกแล้ว โหกระจอกขี้ๆนะฮะ เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยโอเคตอนนี้ผมได้เล่นละ ผมก็ค่อยไม่ค่อยเล่นนะแค่เอามารีวิวให้ดูแค่นั้นเองนะฮะ ลองมาโดดจืบนี่ โดดอืบ อืบนี่ ชืบนี่กดเลยฮะ ไม่โดดกูไปละเฮ้ย โอ้กำ แม่โจ แพ้อีกแล้ว โอเคแล้วกันนะฮะ แล้วพอแล้วกันแค่นี้เนาะโอเคนะฮะ มารีวิวให้ดูนะถ้าใครอยากเล่นนะฮะ ก็โหลดใน Play Store ได้นะฮะตามชื่อนี้เลยนะฮะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วก็ ใครสงสัยอะไรนะฮะไปถามผมที่ไลน์ได้นะฮะ โอเคนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบายฮะ